ได้โต๊ะใหม่เหรอ ได้โต๊ะเก่าแต่เป็นโต๊ะใหม่ใช่ไหม โอ้โห อร่อยไหมวันนี้กินอะไรกัน
ไม่เหมือนฮอทดอกลำพูมันเหมือนฮอทดอกสีชมพูมากกว่า
อ้าว ก็มันเป็นฮอทดอกสีชมพูอะนะ
นี่ก็เป็นกลิ่นนม
ไหนดูดิดูดิรส
แม่
อ๋อ อันนี้เหรอฮอทดอกเนี่ยนะ
มันเป็น
อันนี้เราไปอบลมร้อนมานะคะ อร่อยไหม โอ้โห
นี่เราชมพูเปรี้ยว
กินข้าวด้วยไหมล่ะลูก
ไส้เป็นนม
<coughs> ข้าวด้วยไหม ไม่กินเหรอ
ไม่อยากไม่อยากข้างใน
อ่า เรามาดูพี่ชายกินกันนะคะ โอ้โห ทุกอย่างก็จิ้มซอสกันหมดเลยค่ะ ฮะ อะไรจิ้มซอสอะ
เห็นโล
ไม่เห็นนะคะ น้องบอกว่าน้องแบบขออยู่หลังกล้องน้องไม่อยากถ่ายรูป โอเค อันนี้มีเยอะเลยเนี่ย โยกินเปล่า
มาเห็นดู
แล้วโยกินแต่ฮอทดอก ฮอทดอกมีอีกนะ
รอไปสามเลย เท่ากัน
โอ้โห เท่ากันมากเลยดูทุกคน อันนี้คือของพี่ชาย ส่วนอันนี้คือของน้องชายเท่ากันมาก สุดยอด อ่า เดี๋ยวแม่ไปกินข้าวบ้างนะคะ บายบาย
ไก่ แม่ถือมาแล้วใช่ไหม
ถือมา ไม่